สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนกันเรื่องการบวกจำนวนหลายหลักมีการทด นักเรียนได้รับหนังสือไปกันแล้วเนาะนักเรียนก็สามารถเปิดหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งที่คุณครูแจกไปเนี่ยประกอบการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ได้เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้จะอยู่ที่หน้า 76 และก็หน้า 77 นะคะจริงๆ การบวกจำนวนหลายหลักมีการทดเนี่ยนักเรียนพอได้เรียนมาแล้วแหละตั้งแต่สมัยที่นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เนาะเพียงแค่พอมาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เนี่ยจำนวนหลักมันจะมากขึ้นแค่นั้นเอง แต่ว่าหลักการหรือว่าวิธีการทำยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวน 2 หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ในหลักทางซ้าย แล้วจึงหาผลบวกในหลักถัดไป ครูพูดแบบนี้นักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจากแบบฝึกในหนังสือเรียนหน้า 77 ข้อที่ 1 บอกว่าเติมผลบวก โจทย์ก็คือ 9,842 บวกด้วย 6,738 วิธีการบวกก็คือเหมือนเดิมเลย เอาจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน เริ่มที่หลักสุดท้ายก็คือหลักหน่วยเนาะ เริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ 2 บวก 8 ได้ 10 จะเห็นว่า 10 เนี่ยเป็นจำนวน 2 หลักถูกไหมคะ เอาตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยใส่ไว้ก่อนให้ตรงตำแหน่ง หลักหน่วยของ 10 ก็คือเลข 0 ใส่เลข 0 ไว้ แล้วก็ทด 1 เพราะว่า 10 ต่อมา 4 บวก 3 ได้ 7 ได้ 7 แต่ยังใส่ 7 ไม่ได้ เพราะว่าเราทดอยู่อีก 1 ก็คือต้องเอา 1 ไปบวกด้วยก็กลายเป็น 8 พอใส่ 8 เสร็จแล้วเลื่อนไปหลักถัดไปนั่นก็คือหลักร้อย 8 บวกอยู่กับ 7 8 บวก 7 ได้ 15 15 เป็นจำนวน 2 หลักถูกไหมคะ เป็น 2 หลัก เราเอา 5 ที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยใส่ไว้ก่อนนำเลข 1 ที่อยู่ในหลัก 10 ไปทดหลักถัดไปที่อยู่ทางซ้ายมือจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาบวกเลย 9 บวก 6 ได้ 15 แต่ 15 เนี่ย ทดอยู่ มี 1 ทดอยู่ถูกไหมคะ มี 1 ทดอยู่ก็ต้องไปบวกอีก 1 กลายเป็น 16 ทีนี้ข้างหน้าไม่มีแล้วก็สามารถใส่ได้เลย 16 อย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ วิธีการใส่ลูกน้ำนับจากหลักที่อยู่ท้ายสุดก็คือหลักหน่วยนับไป 3 หลักเนาะ 1 2 3 แล้วก็ใส่ลูกน้ำ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูตัวอย่างที่ 2 กันเนาะ ตัวอย่างที่ 2 จากแบบฝึกหัดข้อ 2 ใหญ่ในหนังสือเรียนหน้า 77 เช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 2 บอกว่าให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่า ให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่า เราก็ต้องรู้ก่อนเลยว่าตัวไม่ทราบค่าเนี่ยคืออะไร แล้วก็หน้าตามันเป็นแบบไหน จริงๆตัวไม่ทราบค่ามันก็คือตัวที่เราต้องการหาค่าของข้อนั้นๆนั่นแหละ อาจจะแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D E F G ได้หมดเลย จนไปถึงตัว Z หรืออาจจะแทนด้วยพยัญชนะภาษาไทย กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู ได้หมดทุกตัวเลยไปจนถึงฮอนกฮูก นอกเหนือจากนี้ยังสามารถแทนด้วยรูปต่างๆได้ด้วย อย่างเช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปดาว ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่สำหรับข้อนี้ เขาบอกว่า หาค่าของตัวไม่ทราบค่าข้อที่ 1 493,216 บวกด้วย 58,045 เท่ากับกอไก่ อะไรคือตัวไม่ทราบค่าในข้อนี้ ก็คือกอไก่ถูกไหมคะ กอไก่คือตัวที่เราต้องการหาค่านั่นเอง อ่ะ ก่อนอื่นเริ่มเลย เราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ก็ต้องแสดงวิธีทำ เขียนวิธีทำ จากนั้นตั้งบวกเลย 493,216 บวกด้วย 58,045 อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่หนูตั้งบวก ตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มบวกจากหลักที่อยู่ท้ายสุดก็คือหลักหน่วย เริ่มเลยเอา 6 บวก 5 ได้ 11 11 2 หลักถูกไหมคะ เอาตัวเลขในหลักหน่วยใส่อย่างเดียวก็คือเลข 1 เลข 1 อีกตัวที่อยู่ในหลัก 10 เอาไปทดแบบนี้ ต่อมา 1 บวก 4 ได้ 5 แต่ใส่ 5 เลยไม่ได้เพราะว่ายังมีเลข 1 ที่ทดอยู่ด้านบนด้วย แล้วก็ต้องเอาไปบวกด้วยก็กลายเป็น 6 เลื่อนไปหลักถัดไปก็คือหลักร้อย 2 บวกกับ 0 ไม่มีอะไรทดอยู่ข้างบนก็คือ 2 ต่อมาหลักพัน 3 บวก 8 3 บวก 8 ได้ 11 11 2 หลักถูกไหมคะ มีหลักหน่วยแล้วก็หลัก 10 เราเอาเลข 1 ที่อยู่ในหลักหน่วยมาใส่ไว้ก่อน ส่วนเลข 1 อีกตัวที่อยู่ในหลัก 10 เอาไปทดหลักทางซ้ายมือ ก็จะได้เป็น 9 บวก 5 9 บวก 5 ได้ 14 ถูกต้องนะคะ 9 บวก 5 ได้ 14 แต่ว่าใส่ 14 เลยไม่ได้ เพราะว่ามีเลข 1 ที่ทดอยู่ด้านบน ก็จะกลายเป็น 15 15 เป็น 2 หลัก ใส่เลข 5 ไว้ ส่วนเลข 1 ที่เหลือที่อยู่ในหลัก 10 เอาไปทดหลักข้างหน้า ก็จะได้เป็น 4 ไม่มีอะไรให้บวกก็คือบวก 0 ก็คือเลข 4 แต่ว่ามันทดอยู่อีก 1 ก็จะได้เป็น 5 ได้คำตอบเสร็จแล้ว อย่าลืมใส่ลูกน้ำ วิธีการใส่ลูกน้ำ นับจากหลักหน่วยไป 3 ตัวนะคะ ไปตัวเลขไป 3 ตัว 1 2 3 ใส่ลูกน้ำ จากนั้นก็มาเขียนต่อบตอบ โจทย์บอกว่าให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในข้อนี้คือกอไก่ เราก็ตอบกอไก่เท่ากับ 551,261 แต่ว่ามันยังไม่เรียบร้อย ทุกครั้งที่แสดงวิธีทำหนูจะต้องขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ใช้ปากกาแดงขีดเส้นใต้พร้อมกับไม้บรรทัดนะคะ เหตุผลที่คุณครูขีดในนี้ไม่ตรงเพราะว่า คุณครูใช้ไม้บรรทัดขีดในนี้ไม่ได้เนาะ แต่ว่าหนูทำในสมุดทำในหนังสือแบบฝึกหัดให้หนูใช้ไม้บรรทัดขีดด้วยนะคะ ขีดให้เรียบร้อย ขีดตอบตอบให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในข้อนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากนักเรียนได้หนังสือเรียนไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกในหนังสือเรียนหน้า 77 ทำลงไปในหนังสือที่นักเรียนได้รับได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่ให้เติมผลบวก บวกได้เท่าไหร่ก็เอาไปใส่ไว้เหมือนตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูข้อแรก ส่วนข้อที่ 2 หาค่าของตัวไม่ทราบค่า ข้อที่ 1 ครูได้นำเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็คือหาค่าของกอไก่ หนูก็ทำลงไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งคุณครูใต้โพสต์ใน Facebook กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ